ทำตุ๊กตาทำเย็บเสื้อผ้า
บางทีก็ไปสอนเด็กนักเรียนตามโรงเรียนบ้างครูเขาพาไปสอนการฝีมือ บางทีก็ไปขายของบ้างครูเขาก็พาไป
อ๋อมีโรคประจำตัวตอนนี้เป็นโรคตาเหรอคะ
ก็ตาหมอเขาบอกดีแล้วเขานัดอีก3 เดือนนู่นไปวันนี้เขาบอกดีแล้วไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อมันเป็นต้อกระจกหรือว่า
เป็นต้อหินมาหลายปีแล้ว
อ๋อเป็นต้อหินเหรอคะ
ก็ไปยิงแสงเลเซอร์มา
อ๋อ
ก็ดีขึ้น
อ๋อทำเลเซอร์มา แล้วค่าใช้จ่ายนี่ก็
ค่าใช้จ่ายก็
ทางนี้
ตอนอยู่ข้างนอกก็ออกเอง ตอนนั้นยังอยู่ข้างนอกอยู่แต่อยู่นี่ก็ออกเองอ่ะ
อ๋อที่นี่ก็ออกเองเหรอคะอ๋อนึกว่ามี
นี่ก็ออกเอง ก็รายจ่ายก็คือว่าเราอยากกินนู่นกินนี่เราไปซื้อเอาเองอะไรเงี้ย เรากินที่นี่ไม่อร่อยเราก็ไปหาซื้อข้างนอกมาเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตลาด แล้วก็ ค่าใช้จ่ายไปหาหมอแล้วก็ชอบไปคนเดียว
แต่คุณยายสภาก็มีรายได้จากอาชีวบำบัดนะที่ว่าทำอะไรต่างๆขายแล้วก็เขาก็แบ่งผลประโยชน์ให้
ก็มีการเสียมือเยอะกว่าเพื่อน
อยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
อยู่ประมาณ6 เดือนครับ
6 เดือนเหรอคะ
ค่ะ
แล้วชอบไหมคะที่
ชอบครับ
อ๋อได้ข่าวว่าคุณตาไปแข่งกีฬามาที่เชียงใหม่เหรอคะ
ใช่ครับ
แข่งอะไรคะ
แข่งตีกอล์ฟกับปิดตาตีปี๊บครับ
แข่งตีกอล์ฟด้วยเหรอคะแล้วชนะไหมคะ
ค่ะ ได้ที่หนึ่งครับ
โอ้ได้ที่หนึ่งโอ้ก็ดีมากสิคะ
และ ตี ปี๊บได้ปิดตาตีปี๊บได้ที่สองครับ
โอ้
ได้เหรียญเงินกับเหรียญทองครับ
อ๋อไอ้ที่กอล์ฟก็ได้เหรียญทองใช่ไหมคะ
ได้เหรียญทองครับ
อ๋อก็ดีใจมากใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อคุณตาเคยเล่นกีฬาพวกนี้มาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
อ๋อพอมาเล่นที่เนี่ยก็แต่มาหัดซ้อมที่นี่ใช่ไหมหัดซ้อมมาเลยนะพวกลูกหลานทราบไหมที่ว่าคุณตามาอยู่ที่เนี่ย
ครับ ใช่ครับ ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบแล้ว
แต่มีลูกหลานทราบครับลูกไม่ทราบครับ
อ๋อไม่อยากให้ลูกรู้
ค่ะ
อ๋อไม่อยากให้ลูกรู้ฮะ แล้วคิดถึงลูกไหมล่ะคะ
คิดครับ
อ๋อแล้วทำไมไม่อยากให้เขารู้ล่ะ
คือแยกกันไปตั้งนานแล้วครับ
อ๋อแยกไปตั้งนานแล้วอ๋ออันนี้ทำอะไรบ้างคะ
แต่ละวันฝาดถนนแล้วก็รดน้ำครับ
อ๋อกวาดถนนเหรอฮะอ๋อก็เป็นการช่วยเหลือกิจการบ้านบางแคนะฮะ
ค่ะ ครับครับ
ก็นับว่าเป็นประโยชน์
อยากได้ ไดเวอร์ครับรดน้ำครับ
อ๋อเครื่องรดน้ำใช่ไหมเพราะว่า
แล้วก็สายใหญ่ๆ
อ๋อให้สายใหญ่ๆใช่ไหมอ๋อไอ้นี่มันยังเล็กอยู่
ครับ ไอ้
เครื่อง
ใช้ได้แล้วครับแต่ต้องมีสายใหญ่ๆแล้วก็สายยางใหญ่ๆรดน้ำสะดวกดีครับ
อ๋อเพราะว่าเอ็นนี่มันไม่สะดวกใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็อาจจะขอบริจาคใครเขาก็ได้นะ อันนั้นเหตุผลที่มาอยู่ที่เนี่ยเพราะอะไรนะเพราะอะไรถึงมาอยู่
เพราะว่า แก่ตัวไปไม่มีคนเลี้ยงนะเราคิดว่าไม่อยากพึ่งเขาอะ
อ๋อไม่อยากพึ่งเขาใช่ไหม
อยากจะพึ่งครับ
อยากจะอยู่ของเรานะโดยไม่ต้องพึ่งเขาทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ยนะ
ครับ
แต่คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ75ครับ
75มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย อ๋อแล้วเมื่อเขาเจาะเลือดเร็วๆนี้เขาไปเจาะใช่ไหม
เจาะครับ
อ๋อแต่เขายังไม่บอกผลนะคะ หรือทราบผลแล้ว
ไม่มีอะไรนี่ครับแล้ว
อ๋อไม่ก็ปกติ
หรือเขาจะไม่ยังไม่บอกก็ไม่ทราบฮะ
อ๋อถ้าเผื่อไม่มีอะไรเขาก็ไม่บอกใช่นะคะถ้าเผื่อเรามีข้อบกพร่องก็ถึงจะบอกนะ
ครับ ครับครับ
ตาเคยบวชมามั่งไหมคะ
เคยครับ
บวชกี่พรรษาแล้วคะ
พรรษาเดียวครับ
ที่ไหนล่ะคะวัด
ที่วัดบางแคนี่ฮะ
อ๋อวัดบางแค
วัดนิมมานดรดีครับ
อ๋อนิมมานนรดีคุณตาก็อยู่แถวนี้แล้วคะ
ครับ
อ๋อ แล้วทำไมมาอยู่นี่แล้ว ทำไมมาอยู่นี่แล้ว ฮะ
ชอบมาอยู่นี่ครับ
อ๋อชอบมาอยู่นี่เหรอคะ ก็กลับไปอยู่บ้านไหมคะ
ไม่อยากครับ
ไม่อยากใช่ไหมเพราะที่นี่สบายดีกว่า
ครับ
สบาย ทุกอย่างนะ
ครับครับที่นี่มีหมอมีพี่เลี้ยงดีครับ
เนี่ย
มีผอ.ดีครับ
มีผอ.ดีเห็นไหมต้องตบมือให้ผอ.หน่อยนะ
อยู่หงุดหงิดรู้สึก
ไม่ใช่พอพระเทศอยู่ที่นี่ไงที่ศาลาธรรมนี่นะแล้วก็
เฉื่อย จ้ะ
ไมโครโฟนก็ดังออกมาใช่ไหม
จ้ะ
หรือบางทีคุณยายก็คงจะเดินเข้าไป ฟังใช่ไหม
จ้ะ เคยเดินเข้าไป
รับศีลด้วยใช่ไหม
จ้ะ
รับศีลแล้วได้ครบ
บริจาคไป20 บาท
อ๋อบริจาค20 บาททำบุญอะทำบุญกับถวายท่านนะ
สี่ขันจ้ะ ของคุณทิติมา50 บาท
อ๋อคุณทิติมา50 บาทอ๋อดีแล้วค่ะแล้วอยู่ที่นี่มีปัญหาอะไรไหมคะ
พอบ่ายแล้วไม่สบายเป็นหวัด
อ๋อไม่สบายเป็นหวัดค่ะ
ขึ้นตา หนาวหนาวร้อนๆเสียงเป็นหวัดนะ
ค่ะคุณยายอยู่มากี่ปีแล้วที่เนี่ย ฮะคุณยายอยู่มากี่ปีละไม่ได้ยินนะ หูไม่ดีฮะ
ก็ต้องพูดดังๆ
อยู่มากี่ปี อยู่มากี่ปีแล้วคะ
หูไม่ได้ยิน
ของเราอยู่3 เดือนฝ่าย
อ๋อเพิ่งจะ3 เดือนเหรออ๋อ
แม้ว่าทางบ้านพักคนชราบางแคแห่งนี้จะมีกิจกรรมมากมายให้ผู้สูงอายุได้คลายเหงาบ้างก็ตาม แต่คงไม่เหมือนกับการที่ผู้สูงอายุได้กลับไปอยู่ในบ้านของตน พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวของตน
เวลาที่มีผู้สูงอายุเนี่ยตอนแรกที่เข้ามาอยู่กับเราบางทีเราสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่พอใจลูกหลานลูกหลานไม่สนใจทอดทิ้งเขาก็เลยอยากมาอยู่ที่นี่อยากมีเพื่อนนะครับต่อไปเนี่ยพอเราทำโครงการ Homecoming เนี่ยกลับไปเยี่ยมญาติเนี่ยญาติเขาก็บอกไม่ใช่หรอกคุณยายน้อยใจมากกว่า ก็ให้คุณยายอยู่สักพักแล้วเราก็ทำโครงการให้เขาไปไปมามาอย่างที่เล่าเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยพอเข้าใจกันดีนะครับก็กลับไปอยู่บ้านแล้วก็มีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวเขาเนี่ยจะอบอุ่นและมีความสุขมากที่สุดนะครับ บ้านพักคนชราขอให้ถือเป็นที่สุดท้ายที่คุณตาคุณยายจะมาอยู่ ครับ
เ
คุณยายเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างถ้าในแต่ละวันแต่ละวันที่ขึ้นมา
อ๋อก็จะมีพูดถึงของคนทั่วๆไปเขามีแผนกอาชีวบำบัดนะ
ตื่นขึ้นมา ครับ
ซึ่งก็จะสอนวิธีทำดอกไม้ไฟไอ้ดอกไม้อะไรนะดอกไม้เพลิงดอกไม้
อืม
เขาเรียกดอกไม้
อ๋อ
ดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้จันทร์
จันทร์
ดอกไม้จันทร์น่ะ
อ่า
เขาจะมีสอนให้ทำทีนี้เมื่อทำได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นรายได้ด้วยนะเพราะเอาไปขายได้แล้วก็เขาก็จะแบ่งผลประโยชน์ให้คนทำด้วยแล้วก็ทางบ้านบางแคก็รับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ ครับ อืม ประเภทที่ออกมาตื่นเช้ามาต้องออกกำลังกายต้องทำนู่นทำนี่อะไรทั้งหลายเป็นกิจวัตรประจำวัน
อ๋อใช่ อันนั้นมีโดยที่เรา ตั้งแปลนเราเองเขาไม่เลยมาตั้งให้เราหรอก
อืม
อย่างเช่นยายเนี่ยเช้าๆต้องไปหัดไทยเก๊กนะ
อ่าฮะ
ไทยเก๊ก
มีกิจกรรมให้เลือกได้
เขามีให้เลือกได้เราก็ไปหัดไทยเก๊กอะไร
ครับคุณยายทำอะไรครับตอนเช้า
หัดไทยเก๊กตื่นเช้ามาไปหัดไทย
ตั้งแต่กี่โมงฮะ
ก็เขามีตั้งแต่6 โมงไปถึง7 โมงเนี่ย
ครับ
ก็ไปหัดไทยเก๊กก็ออกกำลังอะไรเงี้ยก็ดี
ก็เป็นกลุ่มของคนสูงอายุด้วยกันที่
ใช่
รวมกลุ่มกันไป
แต่ว่าคนภายนอกก็มาร่วมได้คนภายนอกที่สนใจนะ
อืม ครับ
เพราะว่ากิจกรรมอันหนึ่งของบ้านบางแคคือจะให้ บริการแก่ประชาชนด้วยและได้รับรางวัลดีเด่นด้วยนะ
<laughs> อะไรฮะ
บ้านบางแคที่ได้รางวัลดีเด่นคุณหมออยากจะฟังหน่อยไหม
อ้าวเชียร์จริงๆเลยนะหลายด้าน
โอ้ นี่ ได้รางวัลดีเด่นตั้งหลายอย่างปีนี้รู้สึกตั้ง4
นะฮะ อ่า
อย่างนะ
ครับ
หนึ่ง หน่วยงานดีเด่นประเภทด้านพัฒนา
ครับ อ่า
งาน บริหาร ของภาครัฐเนี้ย
อืมหลายด้านเลย
ก็ได้รางวัลนะสำหรับปี 2553 อันนี้ก็ได้รางวัลคือว่าดีเด่นอันที่สองวันที่สองก็เป็น
อ่าฮะ ฮะ
หน่วยงานดีเด่นของชาติอย่างเงี้ยของชาตินะ
อืมครับครับ
ก็ได้รับรางวัลด้านสาขา สวัสดิการสังคม โดยได้รับจากรางวัลจาก สำนักงาน เอกลักษณ์ ประจำชาติอะไรมีไหมสำนักงานชื่อคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ
อื มครับครับ
สำนักนายกรัฐมนตรีได้รับ
ฮะ
ปี 2553 และอันที่สามนี่ก็ได้
ครับ
รางวัลคุณภาพในการให้บริการประเภทนวัตกรรม การให้บริการยายก็ไม่เข้าใจนวัตกรรม
โอ้โห แต่ผมเข้าใจตรงนี้คือคุณยายจำได้เกือบหมดเนี่ยนะครับโดยที่ผมไม่ได้มีเทปมันมาก่อนเลยครับ
ยายท่องมาทั้งวันนะวันนี้
<laughs> ต้องให้เลยนะฮะเนี่ย
ยายท่องมา
นี่คือความสามารถของสมองที่ 84 ปีแล้วยัง
ค่ะ
เมื่อกี้เราว่าเราจะเจาะกันเรื่องของสมองเสื่อมตรงนี้นิดนึงเวลาเหลือน้อยมากทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
สมองเสื่อมนี่เป็นเรื่องที่นี่กลับกันเลยนะฮะนี่สมองดีมากเลย
อันนี้ข้อยกเว้นฮะ
เป็นตัวว่าเราต้องฝึกกันบ่อยๆไหมฮะถึงจะเป็นการป้องกันได้ด้วยนะฮะอาจารย์
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ยิ่งใช้สมองเยอะยิ่งดี
ตอนนี้ก็จะดีนะฮะ
การออกกำลังกายก็ช่วยนะฮะไม่ใช่เฉพาะเรื่องสมองนะฮะออกกำลังกายโดยรวมเนี่ยช่วยสุขภาพทั้งหมดรวมทั้งสุขภาพสมองด้วย
นะครับ ฮะ ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับครับเอาละครับก็เวลาเราน้อยเหลือเกินนะครับแต่เชื่อว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่ได้ดูรายการของเราได้เห็นภาพของ คนที่ไปอยู่บางแคอีกมุมหนึ่ง บ้านบางแคนะครับดูแลคนที่สูงอายุที่ หนทางบั้นปลายของชีวิตเขาได้ฝากไว้อยู่ตรงนี้เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตที่มีคุณภาพต่อแต่จริงๆแล้วคนที่อยู่ในบ้านท่านเองที่เป็นสูงอายุท่านเองได้ใช้เวลา ใช้ความรู้ความสามารถของท่านเองในการที่ทำให้เขามีคุณภาพแค่ไหนตรงนี้นะครับทั้งสองท่านได้ฝาก ความคิดแล้วก็ตัวอย่างในเรื่องของชีวิตของท่านเองนะครับบอกกับเราต้องขอขอบคุณดร.บุญยืนสาริกภูติแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งนิรันดร์ประดิษฐ์สุวรรณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับขอบคุณครับแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับใช้เวลานี้นอกจากสงกรานต์นอกจากวันครอบครัวนอกจากวันสูงอายุแล้วทั้งปีนี้ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับวันนี้ผมแล้วก็วิทยากรขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ